กิจกรรมสื่อสากล Family Rally Day นะครับได้จัดขึ้นเป็นปีที่ 12 แล้วบนเส้นทางสายกรุงเทพพัทยา ซึ่งปีนี้ครับเขาจัดขึ้นภายใต้คอนเซปต์เชื่อมนิดชิดหน่อย มิตรภาพไร้รอยต่อนะครับไปติดตามได้เลยครับในช่วงจับชีพจร
ช่วงจับชีพจร สนับสนุนโดย
พบกับนิตยสารในเครือสื่อสากลทั้งสองฉบับ Formula Four Wheels ทุกต้นเดือน
ช่วงจับชีพจร ขอพาไปร่วมงานสื่อสากล Family Rally ครั้งที่ 12 ที่เพิ่งเสร็จสิ้นไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ภายใต้ธีม เชื่อมนิดชิดหน่อย มิตรภาพไร้รอยต่อ เส้นทางกรุงเทพพัทยา งานเริ่มขึ้นด้วยการรวมตัวของเหล่าบรรดานักแข่งณลาน Active Square Impact เมืองทองธานีตอนเช้าตรู่เพื่อจัดเตรียมความพร้อมทั้งรถและคน ตรวจสอบสติ๊กเกอร์ของผู้อุปถัมภ์ว่าติดครบและถูกตำแหน่งหรือไม่ เพราะมีผลต่อคะแนนการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยครับ พิธีเริ่มขึ้นเมื่อผู้อำนวยการกองสื่อสารองค์กรบริษัทสื่อสากลจำกัด สุการดาประพัฒพงศ์กล่าวรายงาน พร้อมทั้งเชิญขวัญชัยประพัฒพงศ์ประธานจัดงานกล่าวเปิดการแข่งขัน หลังจากนั้นเป็นการถ่ายภาพหมู่ร่วมกันด้านหน้าซุ้มปล่อยรถ และเมื่อได้เวลาธงปล่อยรถจึงโบกสะบัดขึ้นครับ ในช่วงแรกเป็นการวิ่งแบบฟรีรัน พร้อมตอบคำถามในใบนำทางไปด้วย ระยะทางทั้งสิ้น 80.5 กิโลเมตร โดยใช้ทางด่วน มุ่งหน้าเข้าจุดเช็คเวลา TC1 ปั๊มน้ำมันปตท บริเวณกลางเส้นทางพิเศษสายกรุงเทพชลบุรี TC1 นักแข่งจะได้พบกับเกมจอมโจรเคราดำที่ทีมงานได้เตรียมให้นักแข่งได้ลุ้นตามดวง มีทั้งผู้ดีใจและเสียใจชมบรรยากาศเลยครับ ต่อจากนั้นเป็นการเดินทางไปยัง TC2 รถทุกคันเริ่มเซตศูนย์ตรงแท้งน้ำทางออก ช่วงที่ 2 ระยะทาง 48 กิโลเมตร เป็นการเล่นตอบคำถามด้วยการใส่ตัวเลข เรียงลำดับก่อนหลังภาพข้างทาง ว่าเห็นป้ายไหนก่อน ผู้แข่งขันต้องอาศัยความสังเกตเป็นอย่างมากครับ TC2 หลบมุมอยู่ในปั๊มปตทแหลมฉบัง พร้อมกับเกมตีได้ให้เลย ที่ผู้แข่งขันต่างพากันลุ้นว่าจะเสียคะแนนเท่าไหร่ทำมามีเสียงลุ้นกันตลอดเวลาครับ จาก TC2 มุ่งหน้า TC3 ระยะทาง 53 กิโลเมตร ยังคงเป็นการเรียงลำดับภาพจากข้างทาง ซึ่งคราวนี้ยากกว่าเดิมทีเดียว เพราะเส้นทางเต็มไปด้วยอุปสรรคทางการจราจร และป้ายที่ให้หาก็แอบสุดๆ จริงๆ ครับ ในที่สุดก็มาถึง TC3 ซึ่งเป็นกิจกรรมหลักของงานในคราวนี้ บริษัทสื่อสากลได้ประสานความร่วมมือเข้าไปร่วมปลูกป่า กับโครงการป่าสิริเจริญวัฒน์อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้จัดกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ 70 ปี ในครั้งนี้ทางโครงการป่าสิริเจริญวัฒน์ได้เตรียมกล้าพันไม้สักไว้ให้กับผู้เข้าแข่งขันทุกคัน เพื่อร่วมกันทำกิจกรรมปลูกป่า ซึ่งก็ได้สร้างความสุขทั้งรอยยิ้มของผู้เข้าแข่งขันอีกด้วยครับ หลังจบกิจกรรมดีๆแล้วนะครับ ก็เป็นเส้นทางวิ่งเข้าโรงแรมที่พัก ซึ่งระหว่างเส้นทางนี้ยังแอบมี RC ไว้ให้กับเหล่านักแข่งได้หากันอย่างอลวน ถึงกับต้องวนลงมาดูให้แน่ใจกันเลยทีเดียวครับ และแล้วก็ถึงจุด finish ของการแข่งขันคราวนี้ ที่โรงแรม The Heritage พัทยา Beach Resort ซึ่งเมื่อลงเวลาเข้า TC สุดท้ายแล้ว กิจกรรมสนุกสนานเพื่อผ่อนคลายจากความเครียดกับการแข่งขันตลอดทางรออยู่ และการต่อสู้ครั้งสำคัญของผู้เข้าแข่งขันและทีมงานในสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ก็เริ่มขึ้นครับ กับกิจกรรมที่มีชื่อว่า แขนสั้นขยันซอย ซึ่งต้องใช้ความสามารถในการทรงตัวและไหวพริบอย่างมากครับ การต่อสู้เป็นไปอย่างสนุกสนาน รวมไปถึงของรางวัลซึ่งเตรียมไว้อย่างมากมาย งานเลี้ยงประกาศผลมอบรางวัลในช่วงเย็น เริ่มขึ้นประมาณ 19 นาฬิกา ก่อนเข้าห้องจัดเลี้ยงยังมีกิจกรรมอีกมากมายดักอยู่ ด้วยเกมเป่าโป่งแลกรางวัล เล่นเอาสนุกสนานเฮฮากันไปตามๆกันครับ คณะผู้จัดปีนี้ยังได้รับเกียรติจาก หัวหน้ามีชัยลีลาเชี่ยวชาญสกุล หัวหน้าโครงการป่าสิริเจริญวัฒน์ ขึ้นอธิบายถึงที่มาของกิจกรรมปลูกป่า ซึ่งทุกคนได้ร่วมกันทำในวันนี้ การแข่งขันสื่อสากล Family Rally จัดขึ้นทุกปี เพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์ของสมาชิกนิตยสารในเครือสื่อสากล บรรดาผู้อุปถัมภ์รวมไปจนถึงผู้ที่ชื่นชอบความสนุกในแบบแรลลี่ที่เพียบพร้อมไปด้วยความสนุก กิจกรรมดีๆ และของรางวัลมากมาย หากคุณผู้ชมสนใจ ติดตามข่าวสารได้จากทางรายการ และทาง facebook.com/imc สื่อสากล และพบกันในการแข่งขันปีหน้าครับ
แข่งแรลลี่กันสนุกเลยนะครับ โดยเฉพาะช่วงเสียคะแนนของผู้ขับกับผู้นำทาง ยังไงปีหน้าครับมาร่วมสนุกกันใหม่ครับ กับสื่อสากล Family Rally Day ติดตามข่าวสารได้ทางรายการ CARNATOMY ครับ